โอเคครับ EP นี้มาขายรหัส ฟรีฟาย นะครับ ราคาทุกคนไม่ต้องถามนะครับ อยู่ตรงคลิปวิดีโอนะครับ แจ้งไว้แล้วนะครับ โอเค EP นี้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์ต่างๆ แล้วก็ของครับว่ามีอะไรบ้าง ราคาแปะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจะไม่พูดเรื่องราคากันนะครับ ID นี้ผมบอกว่าค่อนข้างดีนะ ราคาถูกด้วยนะครับ ตัวละครนะครับก็ มีโครโนให้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีบางคนนี่ไม่มีนะตัวละครโครโนไม่ได้ซื้อกันมั่งตอนนั้น ไม่รู้ไม่ซื้อหรือไม่ทันนะครับ ทางด้านนี้ครับของแฟชั่น ก็ตามนี้นะครับ ก็ของพอมีพอใช้พอกินนะครับ ไม่ได้ดูแย่นะครับของแฟชั่นนะครับ นี่ครับ พอได้ใส่ได้แต่งกันนะ พอได้ใส่ได้แต่งกันอยู่บ้างนะครับสำหรับของแฟชั่นนะครับ เสื้อนี่ สวยๆนะครับ มันอาจจะไม่เยอะเท่าของ ID อื่นนะครับ แต่ก็มีให้ใส่กันนะครับ เสื้อเล้งนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยกลับมาพูดได้ปกติแล้วนะครับ แผลที่ปากมันคุดมา และว่าตอนนี้หายดีแล้วนะครับ เหลือแต่เป็นหลุมๆรูๆ <laughs> อันนั้นใช้เวลารักษานะครับ นี่ครับ เสื้อก็ประมาณนี้นะครับผม เยอะนะ เสื้อไก่ไก่กากา ด้านล่างนะครับ กางเกงนี่ครับ สีทองค่อนข้างเยอะ มันเยอะหรือเปล่าวะ <laughs> สำหรับผมนะ มันค่อนข้างเยอะ สำหรับคนอื่นไม่รู้นะ ของสีม่วง สีฟ้านี่ฮะ รองเท้า ประมาณนี้นะครับผม รองเท้า นี่ ชุดรวม ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ชุดรวมของผู้ชายนะครับ อันนี้เป็นกล่องปืนนะครับ ที่เก็บไว้นี่ครับ แล้วก็มีพวกแพ็กเกจอะไรพวกนี้นะ เก็บไว้โง่ๆครับผม <laughs> บัตร แล้วก็อื่นๆนะครับ มาดูคู่นะครับ มีหมาครับ นี่มีหมี มีนก ท่าทางนะครับ มีนี่ครับ ประมาณนี้ มีธาตุแดบ ดอกไม้ บัลลังก์ นี่ ประมาณนี้ครับ ท่ากระเป๋าเป้ มีกระเป๋าไก่กุ๊กกุ๊กครับ ก็นี่ พวกกล่องรถ นี่ครับ บอร์ดประมาณนี้ บอร์ดฉลามฟุ้งฟิ้งเลยนะครับ นี่เอซุสครับ พื้นหลัง ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ แล้วก็พวกเบิร์น นี่สวยๆนะครับ MCN1 นี่ AK นี่มี AK แดงด้วย แล้วก็ M14 นี่ สกา ก่อซ่า SKS นี่ครับ พวกปืนหลักๆที่ไม่ค่อยใช้ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ MX8 นี่ครับ นี่ ปีเข้าศูนย์ ซองครับ มีซองไฟ นี่ กระทะ มีด กระบองดาบ ประมาณนี้ครับ หมัดไฟ นี่ครับ ก็โอเคอยู่นะ ID นี้กับราคาครับ สนใจครับ ติดต่อได้